ไปครับ
นี่ครับ
กับงกกับ หัวกระเก็บกับ งกกับ
ใส่หมวกแรปเปอร์อะไรด้วยครับ
น้ำนี่ ปืนนั่นนะครับ ครั้งว่าอะไรเนาะ
บนชุดเลยไป บนชุดเลยก็ไหลลงมาเลย
ตอนเดียวกันไหม ตอนนู้น
ไม้บนนู้นไม่ตัด เดินไม่โดดจันแรง
อะไร สายหมด นี่
ลิง นี่ครับทางคือ กรามไม่ถึงเออเก็บไม่ได้ครับอย่างนี้ ต้องกรามเยอะ เลยนู้นครับ
โรคกับลินโลครับ
ลงไปด้านล่างนู้นลินโลเลย
เหยียบต้องรอกับคนนี้มันก่อนคนผลิตออกมา
วันก่อนเหยียบช่องรอบกับแกบนนี้
ลินโลเลยครับ
มันก็เห็นแกถึงกลางกับขึ้นมานี่เห็นแกถึงจังหวัดตรังเลย เห็นเนนู่นเลยกับ
โลกเป็นเยอะ
เห็นบักเบงเลยตัวกัน
ลบไม่ได้ล้างเนี่ยโล
นู่นกับ
เอ้ยโดนมันนู่น คือนี่อะไรมากันนี่
นั่นนั้นซ้ำตัว
เอาได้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  นี่ย่างดี
นี่ครับ อะไรกันเก็บขี้ยางกับก้องเวนเบนซินกับบางเรือบางรัฐ มันต้องเอาไว้คนนั้น
อืมได้ได้ได้ บางบางอันเลยจะโฉบมันนั้นน่ะใส่ส่วน
ว่าใต้คนก็ได้ว่าก็ใช้รับในพกวัน
ส่วนดีนั่น
เออตั้งว่าใต้คนเลยก็ได้
เก็บไปเกวานไปนี่เลยข้างว่างก็โฉบหวาน นี่ยานี้ยาดึงไป
<laughs>
เกวานข้างว่างก็โฉบ โอนดำบึก
นี่กับ มือจะมังเลยกับเก็บยางเลยบริจาคเลือดกับเส้นเก่งก้าซัน มาบริจาคเลือดโดยเฉพาะเลย ให้บังรัด
ไปพอกินเนาะ
ให้บังรัดเก็บชูก่อนกับประกอบน้ำสูตร ดูกับ วิธีการครับ แควะผืนให้แควกเลยให้เลย
ต้นช่องก้นกลับไม่มาครับ
ดูกับต้นร่องพกกับไม่หนา
อืม
เขี่ยไม้ออกน้อยๆดูครับ
ครับชาวเชียงยินครับ
วิธีการแควกกันมากับ บังรัดแควกพี่มือนะทางนี้
ใช่ ดูเดียวนี้ เออ
เปลี่ยนทางกันเลยเปลี่ยนนั้นถึงกันลบมานี่มันไปเป็นระบบเลย
มึงเล่นเร็วๆเลยอย่ามึงเลยไปชี้ไปนั่นเอาเลยมึงมึงว่ะ โอ้ยนี่นี่
ต้องเวียนเป็นระบบกับเลยนู้เห็นไปนู้เลยครับ ฉันนัดขึ้นมา
ครับคุณต้องเอาครับ
นี่ครับ เวียนทางนี้แล้วก็เวียนไปทางนี้ไอ้ครับบางรัดพี่มือ
นี่พี่ต้องกบปีนแต่มีไปนี่มันเหลวกบ
ล้นมาเลยมัน
อ่า
นี่ครับ
นี่
นี่กันแควะไหนน้ำเปียกมั้ง
จะต้องกบปีนเลยผมผ่ามันนั้น
แควะพี่แควกพี่มือนะครับนี่
ครับ
บางรัด เดี๋ยวก็ไม่รู้ดังแควกนี่พี่มือพวกขี้ยาง
นู่น นู่นเลย
ไอ้มัน
อ้าวคนนั้นนั้นมันเคย
อ๋อไม่ได้ใช้แต่ตรงนั้น
เออย้อย นี่มึงเสือจงไหม
นี่ครับ
นี่ออกไหม
เอาน้อยๆ
ครับที่เป็นไซครับ
เสร็จแล้วไม่พกก็ได้ครับ โอเคครับ
เย่ก็ว่าปืนนี่อยู่หนูบ้างนี่ พอมันยี่อย่างมึงบ้านี่กัน ตัดเอากัน
โอเคครับ กินน้อยซ้ำน้อยเนี่ย
เออ ดูตามรถ
นี่ครับ มาวันนี้มาแบบ exclusive เลยครับมาเลยครับ เฮ้ยลักครับเลยไม่ทันเลยลักเลยเนาะ
ไม่ทันเลย
ลักลงเพี้ยวหมดครับ
ครับก็ไม่มากับพี่คน
ตอนนี้ซ้ำที่โกนกับตอนนี้ใส่ถุงแล้ว
มันผลิตออกมามา ไม่หลักคนเคยมากันครับมาใช่ครับ นี่นะว่าหลักคนเบือนมาครับ นี่กันแล้วผมเลยมันนี่ นะว่ามันมาดูบางทีว่าคำกับบางทีว่ายินกับมันไม่นอนถึงเอาอยู่ไม่ดูเขาตามเร็วนี่
ใส่กรามนะครับ
บางทีเบือนเร็วมันไม่ลง
ขึ้นเส้นเอ็นหมดเลยครับข้ามือเลยความแข็งครับ
มาว่าไอ้ มาตอนนี้ก็คนเดียวนั้นเทพเป็นไม่ได้ไหมครับ คุณเชื่อไหมครับ คุณไม่เชื่อก็คอยติดตามไหมนะ
นะครับ
คุณเชื่อใจไหม
ไป เอ็ก เอ็ม วี ของผมเลย
วันนี้เลย
ไม่
ไม่
แต่บนนี้ไม่ได้ขึ้นนะครับนี่ชุ่งเร่งไม่ไหวเลยยอมเลยครับ
นักไงเนาะ
อืม
ยอดไหม
ไม่
ไม่ได้ได้ลุงยอดยอดยอด
<laughs> ไม่ยอด
ผมไม่เอาเสียเลยยัง
ไม่ยอดยอดทำเลย
ยอดน้ำยา ถึงสามคนกลับมาเยอะ
นี่ครับ นี่ลงทางสูตรนี้เลยก็เวียนลงกิ้งทางนั้นเลยมันไม่ต้องนักเปลี่ยนโซบเลย นี่
ไม่
ต้องบอกวิธีทางเดินก่อนเลยครับให้บางรัฐ
นี่กันเถอะดู นี่ยังไง
ไม่มีอะไรบ้างหรอก นี่ครับ
มือแรกมือ
ว่ามาเลยแบบ exclusive เลยครับวันนี้ แบบใกล้ชิดสนิทมันแควนเลยครับ
กับมือบ้านเลยท่านครับมือเขาก็บ้านเลยครับ
นี่ครับ
ผมยกกับ กองยังไม่ทันลบไปยอมแล้วนะนกป่าเลยครับ ทำไม่ได้ครับชิบหายอะไรเองครับ เรื่องจาครับ
นี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บังเวนเบนซินครับหรือว่าบังรัฐ
ครับครับทีนี้ขึ้นนี่ดีจ้างบอกได้ครับ
เคยมีงานเก็บขี้ยางได้บอกบังรัฐได้ครับ
ครับหลักเอ็มเคเลย
<laughs> ได้ทั้งปีครับพวกนี้ให้
อ่า หลักเอ็มเคเลย
อาชีพตัวไปมีงานเลยก็ทักมาได้ครับให้ช่วยทำงานตัดหญ้าเลย
เอ็ดอย่างเงี้ย หนัก
เดี๋ยวกับเวียนให้เลยรักรถเลยครับ ช่วยเก็บบังรัดก็เราครับ นู่นกับพี่กับพี่ พี่เสื้อครับ
พี่ แรงว่าอะไรเนาะ
เห็นทางนี้
พูดเองไง
อืม
ได้ปะ
เนี่ยเอาเสียตอนนี้มันนี่ก็หมัดจริงเลย
มันตื่นไปเก็บวะ
เอาชอบอื่นไปเก็บเอา ชอบอื่นไปเวียนมาใช่ตรงนี้
มาไม่ได้ตรงนั้นตันนั่นนะ
อืม นี่ครับที่เยอะเลยตรงนี้
เฮ้ยมึงใหญ่ได้นี่
อืม
ไปทำได้พี่นี่
เราไม่ทำ ขึ้นตัดหน้าบน
เรือปังครับ
นี่กับความแก่สูงไหม เลยตอนนี้กับไล่โกนครับ เบอร์ทำที่เหยียบกับนี่ บีนั้นตัดไม่ถึงกับต้องเหยียบขึ้นไปตัดหน้าบนนู่นครับ
ครับตอนนี้ครับคุณผลิตเอากับ เล่ครับเล่
เลยตอนนี้ครับ
มือหลักในส่วนไหนมาครับมาตั้งตรงนี้ครับ
เห็นไหมครับ
ครับตอนนี้ครับตอนนี้ก้อนตั้งก้อนครับตอนนี้เจ็ดก้อนครับ คุณเชื่อไหมครับคุณไม่เชื่อก็กดติดตามได้เลย
เจ็ดโกนกับตอนนั้นก็ได้วันโกนไปแค่นี้ครับโอ้
โอเคดีครับ
เห็นครับ
แต่น้ำหนักไม่ดี
อืม
พอได้น้ำคุณมั้ย
อืม
ทำค่ายน้ำเลยคือค่ายน้ำเลยครับเบอร์ซินไม่ดีครับ พอน้ำคุณได้ไปคือ
อืม
ผมส้มน้ำบิดครับ ยาอิดมั้ง
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอ
คนยา
ลาเพื่อนๆไปก่อนครับเดี๋ยวทำให้เล่ไม่ลาว
เหมือนไม่ลาวเวลาคนเล่นโกนมึงเป็น มึงกันไหม
บอกว่าชุดยอดสักทีเพื่อนยกมือให้กันเลย
สุดยอด
อ๋อเห็นไหมครับ